แพง เป็นอะไรอีกแล้ว สายแบก อ่า กับรีโวตอนเดียว ที่ดามเผาไปนะครับที่ เอ่อ เผาล้าวนี่ล้าวตรงนี้ล้าวด้านนี้ด้านในนะครับ เผาล้าวผ่าแล้วก็เชื่อมพอกปิดเจีย ตอนนี้ไม่รั่วแล้ว อันนี้เบรกรั่วแทน เบรกรั่วเพราะว่า <coughs> วันนั้นเขารีบใช้รถนะครับ กระบอกเบรกก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนแต่ลูกยาง แล้วลูกยางก็บอกสนิมมันขึ้นแล้ว สนิมมันขึ้นเยอะแล้วพอใช้ไปไม่เท่าไหร่ก็รั่วนี่ ตามหมดเลยขัดก็ไม่ได้แล้วแหละนะครับเป็นร่องลึกแล้ว เลยเปลี่ยนกระบอกใหม่ นี่ บอกใหม่ อันละเท่าไหร่วะอันละห้าร้อย วันนี้วันอาทิตย์นะครับร้านอะไรก็เปิดอยู่ร้านเดียวร้านที่ซื้อประจำนี่แหละ ก็ต้องเอาถอดจานไปนะครับเพราะว่า เวลาเราถอดเปลี่ยนกระบอกเนี่ย มันถอดยากนะครับเพราะว่า มันจะมีอันหนึ่ง สมมติอยู่ฝั่งนี้นะฮะเนี่ยอันนี้อยู่ฝั่งนี้ ไขง่ายนะไม่ไม่ติดอะไรนะครับไม่ติดอะไรแต่มาฝั่งนี้มันจะติดหมดเลยนะ ติดนะครับมันอยู่แถวประมาณเนี้ย แล้วมันจะชิดนะครับจานมันอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวประกอบแล้วจะให้ดูว่า มันเป็นแบบไหน ที่ต้องรื้อมาทั้งจานเงี้ย เนี่ยเวลาเรารื้อทั้งจานเนี่ย รื้อมาล้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวประกอบประกอบ ประกอบเป็นตัวนะครับเป็นให้ครบเลย แป๊บเบรกด้วยเลยด้วยแล้วก็ยกใส่ แล้วก็ใส่แป๊บเส้นนี้นะครับตรงนู้นก็ ใช้คีมล็อกงับไว้อยู่นะไม่งั้นต้องมาไล่น้ำมันเบรกเยอะนะครับงับไว้ ถอดอย่างเงี้ยมันมันหลายชิ้นก็จริงนะครับแต่ งานจะเร็วมากมันเร็วเพราะอะไรรู้ไหมมันเราไม่ต้องมาล้วงไขตรงนี้นะ สี่ตัวเนี่ยล้วงยากเลยตรงนี้นะตรงนี้ง่ายนะตรงนี้ง่าย ก็เดี๋ยว ประกอบก่อนนะครับประกอบก่อน ครับนะประกอบแล้วประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่อมันจะง่ายอ่ะมันง่าย คือถ้าเราเปลี่ยนกระบอกใช่ไหม เวลาเราเปลี่ยนกระบอกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะถอดง่าย ที่ผมบอกอ่ะด้านนี้มันจะถอดยาก เพราะว่ามันติดแหนบนะครับติดแหนบเดี๋ยวผมยกใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือเนี้ยถอดประกอบเนี้ยเลยแล้วก็ยกใส่นะ แล้วก็ ใส่ นี่สายนี้นะด้านหลัง นะครับ ก็ถ้าจำถ้ากลัวจำไม่ได้ก็ mark เอาไว้นะ mark เอาไว้นะสำหรับใครที่อยากจะทำเองนะเพลาลอย อันนี้แบบ รีบๆเร่งๆ <laughs> นะครับ มันรื้อเยอะก็จริงแต่มันไม่เสียเวลาไม่ต้องมานั่งล้วงนะ ยิงน็อตรอบนี้ก็ดึงออกมาเลยแล้วตัวนี้จะใส่ง่ายเพราะเนี้ยมันอยู่ด้านด้านนี้นะ เนี่ยมันหลบมันหลบอยู่ในหลืบนะครับ มันหลบอยู่พอมันหลบอยู่แล้วเวลาจะใส่ล้วงใส่ยากแล้วเวลามันปีนเกลียวก็ลำบากนะอันนี้นะ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ นี่ยกใส่ไปอย่างงี้นะพอยกใส่เสร็จแล้วก็ใส่แป๊บเบรกก่อนนะครับ ใส่แป๊บเบรกก่อนแต่อย่าเพิ่งไขแน่นอย่าเพิ่งไขแน่นแล้วก็ ยกเสร็จยึดน็อตให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปไขตัวนี้ให้แน่นนะครับถ้าเราไขแน่นแล้วเดี๋ยวมันบิดไปบิดมาเดี๋ยวแป๊บแป๊บหัก ใส่น็อตก่อน ใส่เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะ ต่อไปใส่ดุม